สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการหาเรื่องเมา
หาเรื่องเมา
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่กาดหลวงแอร์พอร์ต
กาดหลวงแอร์พอร์ตนะคะ ก่อนอื่นใด
อือหือ
ย้ำแล้วย้ำอีกว่าก่อนออกจากบ้านต้องทำยังไงคะน้องอาร์ม
ต้องล็อกประตูบ้านก่อนเพราะว่าขโมยขโจรจะเข้า
ตึงโป๊ะ ใช่ค่ะ หลังจากล็อกประตูบ้านเสร็จปุ๊บ ยังไงต่อคะ
ก็ ขึ้นรถค่ะ
สตาร์ทรถนะคะ
สตาร์ทรถเปิดเพลง
เปิดเพลง
สร้างสุนทรียภาพก่อนที่จะมาศูนย์การค้าชั้นนำของเรา
มันจำเป็นจะต้องมี story อะไรก่อนออกจากบ้านขนาดนั้น
มันต้องมีนิดนึงอ่ะพอมาถึงศูนย์แล้วทำไงต่อ
พกแมสค่ะ
อ่า
พกแมสหลังจากที่เราพกแมสมาแล้วนะคะ ใส่แมสค่ะพกเมียมาด้วยได้ไหม
อ่าฮะ พกเมียมาด้วยเหรอ
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วยอ่ะ
ก็พกเมียมาด้วยจะได้เข้าไหม
<laughs> พกแมสก่อนพกแมสก่อนอย่าเพิ่งพกเมียมา
จะได้เข้าไปหรือยัง โอเค
อ่ะพกแมสก่อนช่วงนี้โควิด
กดเช็คอิน
อ่ากดเช็คอิน
ย้ำแล้วย้ำอีกกดเช็คอินที่แอปพลิเคชันไทยชนะที่ศูนย์การค้าชั้นนำ
อ่า บางคนอาจจะเข้าใจว่าเช็คอินที่เฟซบุ๊กไม่ใช่เช็ค่อินเฟซบุ๊กู
ไม่ใช หน
ได้
แต่เช็คอินที่ชัยชนะด้วย
ใช่แล้วก็
หลังจากนั้นนะคะ add ไลน์ add ไลน์ทำไมนะ
add ไลน์เพื่อทราบข่าวสารดีๆของศูนย์การค้าของเราไง
ใช่ซึ่งจะมี
ใช่ไหม
QR code อยู่ที่ประตู กดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วเข้ามาในโซนกาดหลวงแอร์พอร์ตวันนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ อ่า
ช่วงเรื่องเหลาเมาส์โปร คือจริงๆแล้วว่าโปรที่เนี่ยมันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้ว
เพราะว่าอาหารเขาอะราคาย่อมเยามาก
ใช่
อิ่มท้องแล้วก็หลากหลายหลายอย่าง จริงๆวันนี้ที่ชวนมานี่นะ
จริง อ่ะยังไง
ต้นเหตุคือเบื่ออาหารเพราะว่า
อืม
work from home มาแบบหลายวันใช่ไหมแล้วก็ช่วงเนี้ยเชียงใหม่อะคลายล็อกดาวน์แล้ว
อ่า อ่า
พี่ก็เลยอยากแบบหาอะไรกินนอกบ้านเดินดูอะไรแบบบันเทิงใจนิดนึงก็เลยชวนมา
อืม อ่า อ่าปกติอยู่ห้องเนี่ยพี่ฉัตรแกก็ไม่ได้ธรรมดาเลยนะแกก็จะกินอาหารญี่ปุ่นตลอดเวลาเลยนะ
มาม่า
มาม่าอะไรอย่างนี้
ไวๆโจ๊ก
แต่วันนี้พักมาม่าไว้ก่อนเก็บมาม่าหนึ่งลังที่ซื้อไปวันก่อนไว้ก่อน
พัก ขอข้าวเป็นเม็ดๆเถอะอะไรก็ได้ตอนนี้
ค่ะห่อข้าวเป็นเม็ดๆกัน
ใช่ค่ะถูกต้อง
ก็ นี่
ว่า
วางใจเลยเราอยู่ที่กาดหลวงแอร์พอร์ตเนี่ยอาหารอร่อยมากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าแบบอาหารนะมันมีอะไรบ้าง
มาเลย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 
วันนี้ลืมบอกไปเลยว่าที่พาพี่ฉัตรมาเนี่ยคืออยู่เฉยๆนั่งตรงนี้เฉยๆไม่ต้องลุกไปไหนเพราะว่า
อะไร
list อาหารเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเด็กมา entertain เราด้วย
มีบริการเหรอ จริงปะ
ใช่
มีคนดี
คนดีเป็นคนดีของพี่ฉัตรเลย
คนดี
อ่ะ คนดี
คนดีคะ
มาแล้วอันนี้ไงนี่มาเปิดอาหารว่างของเราเลยจานแรกเป็นอาหารว่างใช่นี่คนดี
นี่คนดีเหรอ อาหารว่างจากคนดี
นี่อาหารว่างจากคนดี
เฮ้ย
อ่ะวันนี้จานแรกที่จะมาก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเขราง
ก่อนกินทำ
กินเส้นก่อน
ขอเอานี้ออกก่อนได้ไหม
เอาอะไรคิ้วเหรอ
เฟสชิล
อ๋ออ๋อ face shield ก่อนกินเราก็ต้องเอา
ใช่
face shield ออกเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยเราทำอะไรนะ
เรากดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วผ่านจุดคัดกรองอะไรเรียบร้อยแล้วเราถอด
เออ
face shield ได้คนดีขอถอด
อืม
face shield ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ถอด face shield ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะนี่เท่านี่คือจ้างมาแค่ 1,500เองนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย1,500ได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วของแล้วของ
นี่เห็นไหม 1,500
แล้วของ
ไม่คือเป็นคนจ่ายเงินไงคือเป็นคนจ่ายเงิน
ถอดเองก็ได้
<laughs>
คนดีไม่ดูแลแม่เลย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเอาก๋วยเตี๋ยวเคลางมาปลอบแล้ว นี่เลย
เมนูที่หนึ่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเขลาง
นี่เป็นไงเป็นไง
น่ากินมากเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวเขลางอ่ะ
น่ากินอ่ะลูกชิ้นเยอะมาก
จริงๆแม่เอาเลยได้ไหม
เอาเลยเอาเลยแล้วกัน
กินเลยมา
กินยังไงวะ
ก๋วยเตี๋ยวเขลางนะคะจะบอกว่า
อ่า
จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยต้นตำรับเนี่ยคืออยู่ที่
อือหือ
ลำปาง
คือ import มาจากลำปาง
เป็นคนลำปางตุกิก๋วยเตี๋ยว
อ้าวไหนคุณพี่บอกเป็นคนกรุงเทพไงคะ
เอา คุณพี่เป็นคนเชียงใหม่แต่พอดีไปใหญ่ที่กรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ พอดีไปใหญ่ที่กรุงเทพ ไปใหญ่ที่กรุงเทพ
ไปใหญ่ที่กรุงเทพ
อ่า เข้าใจ
ให้น้องอามชิมก่อน
อ่าอ่า
ลูกชิ้น
อ่า ลูกชิ้นของเขาอ่ะ
ใช่เป็นแบบว่าลูกชิ้นต้นตำรับจริงๆ
อืม ดูลูกชิ้นเขาเป็นแบบมันคือลูกชิ้นแบบเป็นหมูจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้เป็นแป้งนะเธอ
หมูล้วนสิคะลูกไม่ผสมอะไรใดๆ
เออมีความมือสั่นตอนนี้คือมีความมือสั่น
เมนูต่อไปมาเลยค่ะคนด
อ่า เมนูต่อีไปมาเลย เดี๋ยวขอชิมก่อนขอชิมก่อน
ดีอ่ะจ้างมาเท่าไหร่หรอ จ้างมาเท่าไหร่หรอคนนี้
อร่อย
โอ้ขนมจีนน้ำยาปู
<laughs> ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ sexual harassment
อ๋อเหรอ
เราจะไม่ sexual harassment
ห้ามใจไม่อยู่เลยบ้าบออะไรก็ไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ยมือ
หืม ลูกชิ้นเขาดีลูกชิ้นเขาดีจริงๆลูกชิ้นเขาดีแล้วก็คนก็ดี
ลูกชิ้นคนดีเหรอ อ๋อ ลูกชิ้นเขาดีนึกว่าลูกชิ้นคนดี
ใช่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนให้พี่ชัดหน่อยจะได้บันเทิงกับเมนูต่อไปนี่เลย
อยากป้อนคนดีจังเลย
เป็นขนมจีนน้ำยาปูปักใต้ คือกินปุ๊บต้องแบบแหลงใต้เลยนะ
พี่เป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพเหมือนกันกับคุณพี่เวลาแบบอยู่บ้านเนี่ย แบบคือแบบเป็น favorite ของ
หนู หนูอย่าเป็นคนกรุงเทพเลยพี่ขอนะสำเนียงหนูไม่ได้เลย
อ้าว อ้าวเหรอ อ้าวไม่ได้เหรอเป็นคนกรุงเทพไม่ได้เหรอสำเนียงนี้
อืม อืม
อ่ะ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวเพลางก่อน
อืม
กินเส้นเมื่อกี้แบบกินลูกชิ้นไปแล้ว
อืมใช่ถูกต้อง
อ่ะ
เหมือนมันจัดใจหอมกระเทียมเจียวมากอยากบอก
อืม
ดี
อืม
คนดี คนดีขอช้อนกลางหน่อยค่ะ เรียกบ่อยๆจริงๆอยากให้เรียกบ่อยๆ
เรียกบ่อยๆจริงๆจริงๆอยากเจอ โอ้ขอบคุณค่ะมาอันเดียว
เราพยายามจะหลีกเลี่ยงตลอด
<laughs> ถือว่าเป็นแบบสิ่งดีๆสิ่งดีๆประจำวัน
ก็น้องเขามาทางเราตลอดเลย บ้าจริงเพิ่งกินได้2 อันก็มีความสุขแล้วว่าโอ๊ย
นี่ยังแบบใจยังไม่ละจากก๋วยเตี๋ยวเคลางเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวเพดานอยู่ตรงนั้นก่อน
แล้วก็ต้องวาร์ปไปภาคใต้อีกละ มากินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ขนมจีนน้ำยาปูปักใต
ขนมจีนน้ำยาปูปักใต้
้ อ่ะชิมซิเข้มข้นแค่ไหน
อืมมันจะต้องกินยังไง มาอีกแล้วมาอีกแล้วคือ
เสิร์ฟเก
เอ่อเสิร์ฟเก่ง
ง เสิร์ฟเก่งสงสัยต้องให้รางวัลแล้วล่ะ
อ่ะ
จะเอาพี่หรือจะเอาน้องอาร์มดีคะลูกเลือกเอา
เออมันจะตักยังไงดี
มันจะไหนยังไง
<laughs> ขออนุญาตยืมส้อมตรงนี้นะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
อูนี่อะไรยำหันษา
เมนูนี้นะคะ เป็น ยำขนมจีน จากร้านยำหันษา
อืม
แซ่บคักคักคัก
แซ่บคักคักค่ะแซ่บคักคัก
ตบโต๊ะ
แซ่บคักคักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปแซ่บคักคักเรามาอยู่ภาคใต้กันก่อน
คัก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 ค่ะ เอาได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะ
มาค่ะ
วันนี้ร่าเริงเพราะว่าแบบ
มีความสุขค่ะ
มีเด็กเอ็นมาเนี่ย
จริงไม่ใช่เด็กเอ็นน้องเขาชื่อคนด
น้องคนดีน้องคนดีแป๊บหนึ่งนะ
ี คนดีคนเดิม
เส้นของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเหนียวนุ่มคือจากการตัดเนี่ยเมื่อกี้แบบ
ค่ะ คือไม่ขาด
คือไม่ขาดถือว่าเป็น signature ของเขาเลยนะ
เหนียวนุ่มคือแปลว่าดีใช่ค่ะ
เหนียวนุ่มคือแปลว่าดี
มาค่ะใช่ค่ะเหนียวนุ่มคือแปลว่าดี
จริงๆที่เห็นเส้นขนมจีนสั่นเนี่ยมือนะ <laughs> มาจากมือที่สั่นไม่ได้มาจาก
มือนะคะ มือที่สั่น
ไม่ได้จะมาจากแบบขนมจีนที่มันสั่น
ใช่
คือบางคนอาจจะเข้าใจเอ๊ะแบบเขาเป็นสันนิบาตลูกนกหรือเปล่าอะ
ไม่ใช่ค่ะเขาสั่นเอง
เออ ก็สั่นเอง
ใช่ค่ะน้องเขาสั่นเองนะคะไม่ได้เป็นสันนิบาตลูกนกแต่อย่างใด
<laughs> อ่า
น้ำมาค่ะมาขอราดหน่อยข้นข้น
อ่า อ่า อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ข้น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 
อ่ะใช้ช้อน เป็นน้ำยาปูแล้วก็คือแบบเนื้อปูดูเนื้อปู
ดูเนื้อปูก่อน
อยากให้ดูแบบเนื้อปู
ข้นจริงอะไรจริง
นี่ราดไปเลยค่ะ
เวลาทานนะคะ
อ่า
ราดแบบนี้ ข้นๆจุกๆเห็นไหม
อืม
ไม่ได้แบบว่าเหมือนข่าวเมื่อก่อนนะเอาทิช
อ่า
ชู่มาปั่นอะไรไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงนะคะ
อุ้ย
โอ้ย อุ้ยมีน้ำมาให้ด้วย
ป้อนหน่อยได้ไหมอะคนด
ปกีติไม่กินปกติไม่ได้กินแบบนี้อะค่ะต้องแบบลงต้นไม้ใหญ่
<laughs> อ๋อกวดน้ำเหรอคะ
อ๋อกรวดน้ำ
กวดน้ำให้เหรอคะ
อ่า
คอแห้งบ่อยไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนกวดน้ำบ่อย
ต้องแบบ อ่า
เรายังอยู่ที่เมนูขนมจีนน้ำยาปูปักใต้นะคะ
จีนปักใต้เออน้ำน้ำยาอ่ะ
กลิ่นดีมาก
<coughs> อะไรนะแกโอเคขนมจีนน้ำยาปูปักใต้เมื่อกี้พูดผิดก็แบบมีแม่ซื้อมาบอกว่าเออมึงพูดผิดนะ
เมื่อกี้พูดผิด คุยกับแม่ซื้อตลอด
อืม
ดี
คือมันดี
บอกเลยว่าดี ทานคู่กับผักสดแจ่มแจ่มมาก
ดี คือแบบเราสามารถสัมผัสได้ถึงเนื้อปูจริงๆเลยอะ
อร่อยอ่ะ
อ๋ออ๋อโทษทีค่ะ <laughs>
ค่ะมาเลยค่ะ
จริงๆจริง
อร่อยมากเลยค่ะ ยำขนมจีนปลาทูเป็นไงบ้างคะน้องอาม
ๆยังไม่ได้กินเลย
ชิมเลยค่ะ
เดี๋ยว เราแบบละตัวเองมาจากแบบภาคใต้ก่อน
เรียกคนดีมาเรียกคนดีมาหน่อย
คนดีเอาใส่กล่องค่ะ
กลับบ้าน
<laughs> กลับบ้านเพราะว่ามันอร่อยต้องใส่กล่องกลับบ้าน
คนดีมาบ่อยอ่ะดีใจจังเลยอ่ะ
ค่ะ นี่ก็ใส่กล่องกลับบ้านนะคะ มา
เอาคนดีใส่กล่องกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ใช่คนดีใส่กล่องได้แต่ต้องหั่นเป็นชิ้นก่อน
กลับ
อีกวันก็จะมีข่าวโศกนาฏกรรมอะ
อ่ะเหรอ
เป็นฆาตกรรม
ว่าแบบ ฆาตกรรมคนดี
สาวใหญ่ฆาตกรรม <laughs> สาวใหญ่ฆาตกรรม
สาวใหญ่ ฉันเหรอฉันสาวใหญ่เหรอ
ก็
สาวใหญ่กับกระเทยกินยำ
อืม ดู สาวใหญ่กระเทยกินยำ
ก็เหมาะดีอะมา
เป็นกระเทยต้องกินยำ
เป็นกระเทยต้องกินยำ
เดี๋ยวตักให้พี่ฉัดเลย
มา
นี่เลยค่ะ นี่เลย
อืม
นี่เมื่อกี้ได้ยินมาแว่วๆว่าก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะมาเสิร์ฟแล้วนะ
เลิศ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 มาเลยมาเลยมาเลยขอแบบซดน้ำร้อนๆนิดนึง
เฮ้ยไม่ใช่ก็ไม่ใช่น้องไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้องสั่งข้าวหน้าเป็ดให้พี่
อ๋อได้ได้ได้ข้าวหน้าเป็ดก็ข้าวหน้าเป็ด
อ่า นี่กันโอ้น่ากินมาก
ร้านกอไก่ทอดกับเป็ดย่างแอร์พอร์ต
อ่า
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดจากร้าน
อืม
เป็
บะหมี่เป็ดย่าง
ดย่างแอร์พอร์ต
เป็ดย่างแอร์พอร์ต
เป็นข้าวหน้าเป็ด
เป็นข้าวหน้าเป็ดนะไม่ใช่บะหมี่เป็ดย่าง
อืม เมื่อกี้เรากินบะหมี่ไงก็เลยแบบมีภาพจำของบะหมี่มานิดนึง
อื ม
กับร้านกอไก่ทอดค่ะเป็นยำไก่แซ่บ
โอ้
โอ้โห
โหนี่ร้านจากร้านกอไก่ทอดนะจ๊ะเป็นแบบยำไก่แซ่บ
อืม
อันนี้ไม่ต้องเก็บ
กอไก่ทอดนี่เขาขายอะไรเป็นส่วนใหญ่อะ
ขายไก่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 
อืมไก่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 
ไก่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 กินได้
อ่ะพักก่อน
กินได้หรือยังตอนเนี้ย
พักก่อน เรามากินเรามา entertain
อื ม กอไก่ทอด ก็มีเมนูนอกจากไก่ทอดแล้วนอกจากไก่ทอดแล้วเขาก็จะมีข้าวยำไก่ทอด
อ่ะ อันนี้ก็อร่อย อืม
ให้คุณผู้ชมดูก่อน
อืม
ว่าน่ากินขนาดไหน
อ่ะ
ท้าดา
นี่
ฉ่ำๆจุกๆใช่หอมข้าวคั่วมากเวอร์
ดูความน่ากิน มันต้องแบบแซ่บๆกลิ่นคือแบบได้กลิ่นมามันคือมันแซ่บๆจริง
เอาจริงป่ะน้องอาร์มพี่รู้สึกว่าเขาว่าเสิร์ฟกับข้าวมัน
ๆใช่เขาคือข้าวมันเขาเป็น signature ของเขาเลยนะข้าวมันอ่ะ
เขาคือข้าวมัน จริงป่ะ
จริงๆข้าวมันอ่ะคือ signature ของเขาเลย
เติมเต็มมากเวอร์ เออเลิศอะชิมซิชิมชิมชิมน้องอาร์มชิม
อ่ะ เดี๋ยวชิมก่อน
ว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวขอชิม
นี่คนดีของเธอนี่ทำงานดีมากเลยนะ
เขาทำงานดี
เสิร์ฟเก่งเอะอะเสิร์ฟเก่งเสิร์ฟเก่งนี่ไม่ได้กินอันนี้เลยอะข้าวหน้าเป็ดอะ
ชื่อเล่นชื่อจริงของเขาชื่อว่าธีรพันธ์
ทีละพันเหรอ
ใช่ชื่อว่าธีรพันธ์
คือจ่ายทีละพันใช่ไหม
จ่ายทีละพัน
ว่าแล้วไง
อืม
ทีละ2,000ก็ได้ไม่เป็นไร
ทีละ2,000 เขาก็รับเหมือนกัน
อืมใช่
นี่ขออันนี้อยากชิมสัก32คำจะได้ไหม
ก็ได้แล้วแต่เลย
อืม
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 กรุบ
มีความนัว
นัวมากแม่
คือแบบกินแล้วอยากว่าวอีสานเลยอ่ะ
อืม
อืม
คุณพี่เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนอีสาน
อืม
นั่งอยู่โซนไหนของเซ็นทรัลแอร์พอร์ต
นั่งอยู่ในโซน กาดหลวงแอร์พอร์ตค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นจีค่ะ
อยู่ชั้น G เราถามเหมือนเป็นหนังสือโว
หนึ่งถือโวกอะ
หนังสือโวแล้วก็มาถาม
ด้านหลังของดิฉันคือโซนกาดของฝาก
โซนกาดของฝากเดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะพาไปดูแต่คนอื่นก็อาจจะแบบกินเสร็จย่อยแล้วก็ไปดูก็ได้แต่เราก็จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบเอออยู่ตรงนี้
ใช่ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ดิฉัน
ของมันเยอะเหลือเกิน
เพราะว่ามีใคร
พอเรามีเด็ก entertain มา
มีคนดีมาแล
มีค้นดีเดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพเนี่ยเราก็จะซื้อของฝากกลับกันก่อน
ว ใช่เพราะเราเป็นคนเชียงใหม่แล้วเรามาใหญ่ที่กรุงเทพ
ใช่ เราไปใหญ่ที่กรุงเทพ
ใช่เราไม่ใช่คนเชียงใหม่เลยจริงๆ
ใช่
อืม ต่อไปนะคะเมนูต่อไป
อืม
ข้าวหน้าเป็ด
อือหือ
หอมมากจะบอกเลยว่าหอมจริงๆกินไม่ทันแล้วตอนนี้อยากเรียกคนดีมาป้อนแต่ก็เกรงใจเนาะ
อืมคนดีเขาก็ป้อนนะแต่แบบส่วนใหญ่เขาจะเป็นอาหารหลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเอ๊ะ
ใช่เขาก็รับตรงนั้นด้วย
<laughs> เอาอาหารหลอกเข้าไปเหรอ
คือบอก คือบอกไว้เผื่อแบบ
หรือหมายถึงพี่หรือหมายถึงพี่ให้คนดีป้อนอาหารหลอดให้พี่
จะใช้บริการ ป้อนอาหารที่มันเป็นหลอดใส่สายยาง
<laughs> กลัว
มาชิมอันนี้ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดอร่อยมาก
นี่เป็นเป็ดอะไรคะอย่าบอกนะเป็ดเชิญยิ้ม
เป็ดเชิญยิ้ม
<laughs>
ตึงโกะก็ว่าจะไม่เล่น
อ่า
เป็ดปักกิ่ง
อ่าเป็นเป็ดปักกิ่ง
Original from Hong Kong
โอ้ from ฮ่องกงเลยเหรอ
บอกเลยเป็นสูตรในตำนาน ฮ่องกงเท่านั้น
อืม
ดีไหม
อืม ดี
ดีมากน้ำจิ้มเนียนัวนัว
ค่ะของข้าว
อันนี้
เมนูต่อไปค่ะคนดี
คืออันเนี้ยแบบปกติเป็นคนไม่กินเป็ดเลยนะพอมาเจอเป็ดร้านเนี้ย
อืม
คือไม่มีความคาวไม่มีความแบบ
อืม
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยคือดีมากๆเอาใส่กล่องด้วยค่ะเอาใส่กล่องด้วย
อืม ดีมากๆจริงๆ ใส่กล่องนะคนดีใส่กล่องทุกอย่างเลยนะคนดี เมนูต่อไปค่ะน้องอาร์มอุ้ย
ก๋วยจับยวน
ก๋วยจับยวนน่ะ
จากร้านวีรวรรณก๋วยจับยวนนะคะสำหรับใครที่แบบอยากกินก๋วยจับยวนเนี่ยแนะนำร้านนี้เลย
ต้นตำรับ from อุบลราชธานี
อืม
บอกเลยว่าร้านเนี้ย สูตรของเขาอะ คนอีสานต้องรู้
อืม
ก๋วยจั๊บคือมาจากภาคอีสาน
เหรอ
ใช่เชื่อไหม
เชื่อก็ได้
เชื่อเซนี่ก็เป็นคนมีสาระอยู่
<laughs> เชื่อก็ได้
มีสาระจริง
ไม่ปกติคือเป็นคนแบบไม่มีสาระแล้วพอมาพูดเรื่องอะไรที่มันมีสาระ
ๆเน้นสาระแหน่
ก็เลยแบบเออเออถ้าสาระแนอะได้อยู่
ปัจจุบันเน้นสาระแหน่ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
คราวที่แล้วได้ยอดไลค์ครบไหมคะ
มา มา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 
ถึงกลับมาอีกครั้ง
ยอดไลค์เหรอ ยังมีคนไลค์ให้เราอยู่ไหมอะ
มีคนถามมา
ยังมีคนไลค์ให้แอดมินชวีอยู่ไหมอะคะตอนนี้
อ่ะขอบคุณค่ะ ตักขึ้นโชว์ตักขึ้นโชว์เราจะตักโชว์อีกกล้องหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่ดูอยู่ทางบ้านน้ำลายไหล
ใช่ค่ะควันจุ้งจุ้งเลยนะคะ
อ่ะควันจุงจุง
ควันจุ้งจุ้ง
นี่ไม่ได้เอฟเฟกต์นะคะนี่ควันจริงๆนะคะ
ควันจุ้งจุ้งจริงๆควันจุ้งจุ้งนี่คือชื่อร้านหม่าล่านะคะ
ใช่แต่ถ้าสมมุติควันจุงๆแบบเนี้ยเรากินเข้าไปแล้วเงียบไม่ต้องตกใจ
คือ
ร้อน
ร้อน
ก็กินอันนี้เลยค่ะ
นะคะ
ฟู้ดวิลเลจ
<laughs> อ่า
ร้อนก็จิบน้ำสิคะฟรุตวิลเลจเขาส่งน้ำอะโวคาโดมาให้เนี่ยค่ะฟรุตวิลเลจ
อ่า อ่าเดี๋ยวชิมก่อน
โอ้ยตายสดใสสู้ซ่ามากเล้ยอ่ะ
โอ
นี่ดีนะเนี่ยที่แบบว่าชวนน้องอาร์มมากินข้าวด้วยวัน่นี้อ่ะ
คือ ใช ถ้าเรื่องกินเนี่ยต้องบอกเลย
ไว้ใจใช่ไหม
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งคือยืนคนเดียวเหรอ บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักนะเนี่ยดูสิ
อืม ใช่ค่ะคุกคัก
เขาก็เบื่อเบื่อออกบ้านมาอะไรมา
อืม
เมื่อกี้ไม่แอบมีคนเล็งคนดีไว้ด้วยอ่ะ
ใครมาเล็งคนดี
ก็เนี่ยน่ะคนแถวเนี้ยเล็งคนดีไว้บอกเลยนะว่าไม่แบ่ง
อืม ไม่แบ่งครับเพราะยังไม่หมดชั่วโมงเอง
เพราะว่ายังไม่ครบชั่วโมงของคนดีที่จ่ายมาในธีรพันธ์
ใช่ ใช่ทีละพันคุณทีละพัน ได้กินก๋วยจั๊บยวนแล้วอร่อยคือแบบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะคือมันไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับใครที่จะมากินอ่ะให้แนะนำนะให้แบบ แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ร้อน
ที่เงียบคือร้อน ที่เงียบคือร้อนจริงๆอืม
แนะนำนะแบบสำหรับใครที่แบบมาแล้วอะ สั่งยังไม่ต้องปรุงนะชิมก่อนแล้วค่อยแบบปรุง
อืม ใช่เพราะว่าอร่อยโดยไม่ต้องปรุงจริงๆแล้วร้านก๋วยจั๊บวีรวรรณก๋วยจั๊บยวนนะคะมีขายแบบเป็น
จริงๆอร่อยเดี๋ยวไม่ต้องปรุงจริงๆค่ะ อือหือ
สำเร็จรูปด้วยเป็นแพ็คพร้อมทานแบบว่าเอากลับบ้านฉีกซองใส่น้ำ3
ฮะ อืม
นาทีเสร็จ
แบบมาม่าเนี่ยเหรอ
ใช่แต่เป็นเกี่ยวก๋วยจั๊บ
โอ้ตายแล้วงั้นมาม่าที่บ้านพี่ที่ซื้อเป็นกล่องก็คือทิ้งเลยก็ต้องซื้อก๋วยจั๊บยวนกลับไปแล้วแหละ
เก๋ปะ ทิ้งเลยทิ้งเผา เผาใช่ค่ะ
นอกจากหกร้านยังมีอีกหลายร้านนะคะ
อืม
อ่า
เยอะมาก
ชวนคนดีควงไปได้ไปดูอย่างอื่นได้
อืม
คนดีจะไปกับเราไหมอ่ะ
เขาก็น่าจะไปแหละ
ยังไม่ครบชั่วโมงใช่ไหม
ดูเวลาแล้วก็ยังไม่ครบชั่วโมง
ก็ได้ก็ได้ อยากให้เขาไปรับที่บ้านจังเลยอ่ะ
น้องไม่แน่ใจว่าอาหารที่สั่งมาหมดหรือยังอ่ะ
อยากกินของหวานไหมคะ
อยากกินของหวานอ่ะ
อืม เอออยากหาอะไรหวานๆมากระแทกปาก
เอาคนดีมาหน่อย
คนดียกของคาวออกไปก่อนค่ะ
ของหวานๆกระแทกปากอาจจะเป็นน้ำตาลปึก
ของหวานมาแล้วของหวานมาแล้วของหวาน
<laughs> ที่โดนโยนมาจากอีกฝั่ง
ของหวานเดี๋ยวขอคนดีลากเก้าอี้มานั่งป้อนเลยค่ะลากเก้าอี้มานั่งป้อนเลยนะคะ
มาแล้ว คนดีคนดีจุกรู
ของหวานของหวานจะเป็นอะไรอ่ะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
จุกรู
ลากเก้าอี้คนดีลากเก้าอี้มานั่งข้างๆพี่เขาเลยค่ะ
ไม่
ของหวานจะเป็นอะไรอะพี่ชัด
ของหวานเป็นอะไรเหรอ
อ่ะ
ไอ้
โอ้ยแกเขานั่งด้วย
เขา
เขานั่งด้วย
เขามานั่งด้วย
ขอไปนั่งข้างล่างแล้วกัน
ไปก่อนไปด้วย
เชิญค่ะ
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะคนดี
ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องแบบมากินกับเขา
เขามานั่งด้วยอ่ะ
นี่เขาเอาอะไรมาแก
สั่นไปหมดแล้วว่า
เอแคร์ค่ะ
ตัวเหรอตัวสั่นอ๋อปากสั่นปากสั่น
ปาก
ชื่อร้าน
ตัวนี้เป็นเอแคร์ยักษ์นะจ๊ะจากมิสเตอร์เก๋า
มิส เอแคยักษ์ ใช่ค่ะมิสเตอร์เก๋า
ราคาชิ้นเท่าไหร่คะ
ราคาปกติของเขาเนี่ย อ่ะเขาโยนโพยหรือเปล่า
ปกติ เขาโยนโพยมาดิฉันค่ะ
เขาโยนโพยหรือเปล่าอ่ะ
ปกติ
อ่ะปกติเนี่ยชิ้นละ40
ราคา
บาท
แต่วันนี้
3 ชิ้น100ปกติ3 4 1 4 2 8 4 3 2ปกติ120
<laughs> มึงต้อง
ปกติใช่
นับสุคูเลยเหรอ
ต้องขนาดนั้น
414
4 2 8 4 3 12 12
432โอเคแล้ววันนี้ขายเท่าไหร่คะ
แค่3ลูกร้อยเท่านั้นถ้าซื้อเป็นแบบเซ็ต3ลูกนะแต่ถ้าซื้อแบบชิ้นเดียวเนี่ยก็ขายชิ้นละ40
ค่ะ
บาท
40 บาทมา
4 3 12เออ 120 บาท
เปิดให้หน่อยค่ะคนดี
คนดีคนดีของพี่
ขออนุญาตเปิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แก
ดีนะเขาไม่บอกว่าขอช้อนตรงหน้านะครับ
<laughs> เนี่ยตรงเนี้ย
เปิดมาเลย
อย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตเปิด
ฉีกให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โห
นี่ฉีกให้ดูหน่อย
เอามือด้วย
อ๋อเอามือฉีกให้ดูหน่อย
ล้างมือหรือยังคะก่อน
ล้างมือมาแล้วล้างมือมาแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไส้แรกนะคะจะเป็นไส้
ใช่ วานิลา
วานิลา
ให้ดูหน่อยค่ะ
เราอยากให้ดูว่ามันใหญ่มากจ้ริงๆใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีกค่ะนี่
โอ มันคือเอแคยักษ์จริงๆอ่ะสำหรับใครที่แบบอยู่บ้าน fail fail ทะเลาะกับแฟน
ค่ะของหวานแฟนไม่แคร์เอแคร์แฟนไม่แคร์
แฟนไม่แคร์ใครแคร์ เอแคร์ค่ะ เอแคร์
แฟนไม่แคร์
เอแคร์
กินได้หรือยังตอนนี้
กินได้เลย
แต่คนดีนั่ง
โอเค
อ่ะบิดบิดอ่ะ
แคร์อยู่ค่ะ
โอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะใหญ่มาก
อุ้ยมันใหญ่จริงๆอุ้ย
เดี๋ยวหามุมก่อน
ดูแบบโอ้
โอ้แม่โอ้แม่มากโอ้แม่มากเยิ้มย้อยหมด
คือมันทะลักจริงๆมันทะลักอ่ะ
ทะลักมากนะคะตอนนี้ทะลักทะล้นจุก
สำหรับใครที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ดูไลฟ์นี้อยู่นะ
เออ
ก็
สั่งแก๊ปได้ไหม
สั่งแก๊ปได้ไหม
สั่งแก๊ปได้ไหมคะ
สั่งแก๊ปได้ไหม
สั่งแก๊ปได้ไหมคะ
สั่งแก๊ปได้ไหมคะ
สั่งแก๊ปได้
โอ้สั่งแก๊ปได้
สั่งแก๊ปได้ที่ร้านมิสเตอร์เก๋า
โอ้ตายละ
เอาไปเก็บแล้วก็
ขอทิชชู่หน่อย
หรือว่าจะ สั่งแก๊ปมาเอาก็ได้หรือว่าจะมานั่งทานเองก็ได
ใช่ หรือจะมาเองก็ได้แต่ถ้ามาเนี่ยก็ต้องแบบ
้ ใช่
ล็อกกุญ
แล้ว
แจบ้านก่อนใส่แมสสตาร์ทรถเปิดเพลง
คุณใจบ้านแล้วก็สตาร์ทรถ ใส่แมสเปิดเพลง
สร้างสุนทรียภาพที่ดีก่อนมาศูนย์การค้าของเรา
ใช่ ถูกต้อง
เดี๋ยวจะเป็นของฝากแล้วนะคะ
อืม
โอเคโอเคได้
มันดู
จะได้กินหรือยังตอนนี้
<laughs> มันดูกินยากนิดนึงจริงๆเราอยู่หน้ากล้องแหละมันก็เลยแบบดูเกรงๆเดี๋ยวหลังกล้องก็แบบคำเดียวหมด <laughs> คำเดียวอาจจะหมดก็ได้
ใช่คำเดียวหมดเลยถูกต้องอร่อยมาก เป็นไอแคร์ที่อร่อยมาก
อ่ะขออนุญาตใช้
กรุงเทพหรือยังคะ
ตอนนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนี่
นี่ยังเดี๋ยวก่อนขอก่อนอื่นขออนุญาตใช้มือปกติใช้เท้า
<laughs>
หน้ากล้อง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงนะขอกินก่อนขอกินก่อน
ขอกินก่อนขอกินก่อน
ฉ่ำหน่อย
นี่จะบอกว่ามันฉ่ำจริงๆนะเว้ยแค่เนี้ยอร่อยมาก40เนี่ยคือกินคนเดียวไม่หมดนะบอกเลยเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไม่ได้เป็นกระเทยตัวใหญ่เหมือนน้องอาร์มมันก็เลยแบบว่ากินอะไรแบบเล็กๆจุกๆ
เฮ้ยมันฉ่ำจริงๆอืม อืม ดี
ดีตบโต๊ะ
แต่ขอเก็บไว้กินหลังไมค์เพราะว่ามัน
ใส่กล่องนะใส่กล่องใส่กล่อง
ใส่กล่องเหมือนเดิม
คนดีใส่กล่องนะลูก
เดี๋ยวรอบหน้าโฆษณาต้องเข้าแล้วนะ
ร้านอาหาร ต่อไปเป็น
เป็น จะกลับกรุงเทพแล้วก็ต้องซื้อของฝากไปนิดนึงเก็บเลยค่ะ
หรอ เนี่ยมาหาตลอดเลย
รีวิวไส้อั่วหน่อยค่ะ
โอ้เอาไส้อั่วจังหวัดไหน
อยากให้ดิฉันรีวิวไส้อั่วจังหวัดอะไรคะคุณพี่
ไส้อั่วต้องจังหวัดเชียงใหม่ไง
เชียงใหม่เท่านั้นเพราะเป็นไส้อั่วคนเมือง
อ่า อ่า
ไส้อั่วบ่าวบ้าน
ไส้อั่วอันนี้เป็นไส้อั่วของอะไรเอ่ยไส้อั่วป้าคำ
ไส้อั่วป้าคำ
ป้าคำนี่นะแบบเขาพิถีพิถันมาก
ป้าคำคนแก
อืม่ ถ้าทางใจดี
ท่าทางใจดีไม่ใช่นั้นอุ้ยคำ
แต่ตอนนั้นอุ้ยคำอุ้ยคำนี่เขาเป็นสาวโสดนะเขาบอกว่าลูกผัวบะหมี่
ลูกผัวบะมีอยู่ตัวคนเดียว
คุณพี่นี่ร้องเพลงได้ทุกจังหวัดเลยเนาะ
ได้ทุกจังหวัด
จริงๆเป็นคนกรุงเทพเนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเซตของฝากที่เมื่อกี้เนี่ยเราให้คนดีอะ
ใช่
ไปเลือก Shopping มาเพราะว่าเราเป็นคนเชียงใหม่แต่ไปใหญ่ที่กรุงเทพเดี๋ยวเราจะกลับที่กรุงเทพละเราก็เลยแบบว่าให้คนดีจัดเซตมาให้
ใช่ ใช่เราไปใหญ่ที่กรุงเทพ นี่โอ้
เห็นไหมมาเชียงใหม่ก็ต้องมีแคบหมู
แคบหมูแคบเหมยก็มีนะจ๊ะนี่
ใช่ค่ะแคบหมูมีหลายประเภทตัวจริงจะต้องรู้
มี หลายประเภททั้งแบบ นี่อันนี้แบบแคบหมูไร้มัน
ไร้มันแคบหมูมีมัน
อันนี้เป็น feel แบบหมูกระจกงี้
ใช่ซึ่งคนแบบเราต้องเลือกกินแคบหมูแบบมีมันอยู่แล้วค่ะ
อืม ใช่มีมันอยู่แล้วถ้าตัวขนาดนี้แล้วแบบบอกว่าแบบเออเนี่ยไม่กินแบบมันเลยอะไรเงี้ยแบบตอแหล
ใช่ค่ะ ปลอม ปลอมใช่ค่ะ
อ่ะ
มากมายนะคะที่เราได้ในวันนี้นะคะก็จะมี
อืม
ไส้อั่วเมื่อกี้นี้มีไส้อั่วนะก็จะมีหลายแพ็คใช่ซึ่งที่เนี่ยเขาจะแพ็คเป็นแพ็กเกจให้เรียบร้อยสำหรับพร้อมขึ้นเครื่องนะคะแล้วก็จะมีน้ำพริกหนุ่มเลือกได้เอาเป็นแบบกระปุกหรือว่าเป็นแบบถุงนะคะหมูยอหมูยอมีหลายไซส์หลายขนาดนะจ๊ะเลือกได้หมูยอหมูยอ
ใช่ไส้อั่วไส้อั่วปลาคำ อือหือ อ่า แล้วแต่เลือกใช้แล้วแต่จะเลือกกินเลือกใช้
ใช่ถูกต้อง
ของฝากภาคเหนือมีของที่อื่นด้วยไหมคะ
ก็มี
มีทุกภาคจ้าจะเอาที่ไหนเหนือใต้อีสานกลางตะวันออกตะวันตกมีหมดนะคะทุกจังหวัดใครที่มาจากกรุงเทพหรือว่ามาต่างจังหวัดแล้วก็มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะแนะนำว่าก่อนกลับบ้านก่อนขึ้นเครื่องเนาะแวะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะที่นี่มีโซนกาดหลวงให้ทุกท่านเลือกช็อปของฝากไปฝากทุกคนที่กรุงเทพอะไรก็ว่ากันไปว่า
ใช่ฮะ ใช่ แล้วบอกนิดนึงว่า น้ำพริกหนุ่มของเขาเนี่ยทำเซตมาแบบเป็นเซตที่สามารถขึ้นเครื่องได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบ
จ้ะ แพ็คเพิร์กอะไรใดๆ
ซื้อไป ซื้อไปเป็นแบบโหลเป็นแก้วแบบไซส์ใหญ่แล้วแบบอ๋อขึ้นเครื่องไม่ได้ต้องเอาทิ้งไว้เชียงใหม่เอาต้องน้ำตาตกกลับกรุงเทพกันเลยทีเดียวใช่
ไม่ได้เพราะว่าเสียใจไม่ได้กินน้ำพริกหนุ่มไงใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็
อย่าลืมขอฝาก LINE แอดของเราขึ้น QR code ให้ทีค่ะ ติ๊ง
อ่า
ติ๊ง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 พอแล้วไหม QR code
<laughs> สงสารสงสารคนตัดสงสารคนตัด
เยอะไปหมด ตอนนี้ QR code ประมาณ 10
อ่ะ ประมาณ10บังหน้าไปแล้วตอนนี้
บางหน้าดิฉันไปเลยใครอยากได้อะไรนะคะ
อ่า
add ไลน์มาคุยกันหรือว่าอยากให้แอดมินพาไปดูร้านไหนเช็ค่โปรโมชั่นร้านอะไรนะคะ
ใช ใช่ฮะ
add มาเพราะว่าเหงามากทุกวันนี้คุยกัน2คนไม่มีใครพูดด้วย
อ่าไม่มีใครพูดด้วย
ใช่อยากให้ add มาคุยกันนิดนึงนะจ๊ะก็ add ทักไลน์กันมาได้เลยนะคะตามที่ขึ้นให้เมื่อกี้หนึ่งเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์เพจ
อ่า อ่า ใช่ฮะ
Facebook
อ่า
ด้วยเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ
มีช่อง YouTube เพิ่มด้วยนะคะ
คอย ติดตามข่าวสารดีๆ
อืม
แล้วก็ตอนนี้
มีอะไรนะ
ช่อง YouTube ใช่เป็น YouTube Channel
ช่องยูทูบอย่าลืมไปกดใช่ชื่อว่าอะไรนะ
Central Chiangmai Airport
Central Chiangmai Airport เมื่อกี้แม่ซื้อบอกละขอบคุณค่ะ
เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต แม่ ขอบคุณค่ะ
อ่า ได้ละอ่า
เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะไปกดอะไรนะกดกระดิ่งเหรอ
ไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง
ปิ๊ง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 โอเควัน
อ่า
จะมีงานอะไรไหมคะ
นี้ ช่วงนี้เหรอเดือนหน้ามีงานอะไรไหมน้องอาร์ม
อืม ช่วงหน้าช่วง
เดือนนี้กุมภา
เดือนนี้สิเดือนนี้ก็ต้องเป็นแบบเดือนแห่งความรักก็ต้องมีงานตรุษจีน เออ
เดือนแห่งความรัก
<laughs> เดือนแห่งความรักก็ต้องมีงานตรุษจีนไง
น้องเขาเมายำขนมจีนปลาทูป่ะคะคุณแม่
ก็ ไม่แบบคือใจอ่ะอยู่ที่กล่อง Tupperware ที่อยู่ด้านข้างของเราที่เก็บเข้ากล่องไปเมื่อกี้
หนู จะกองหาแต่คนดีไม่ได้
กล้องหา กล้องหา
ความรักก็มาถ่ายรูปในศูนย์ได้ค่ะ
กองหาที่แปลว่าคิดถึงอะค่ะคันนึงหา
อ่า คิดถึงแล้วก็ อ่ะเมื่อกี้
บอกแล้วว่าเป็นคนเชียงใหม่จะไปไหนที่กรุงเทพจริงๆก็ไม่เชื่อกัน
อ่าอ่าอ่า ก็ นี่ก็เป็นคนเชียงใหม่ไปใหญ่ที่กรุงเทพเหมือนกัน
ฝากงานก่อนเดือนหน้าเนี่ยมีงานตรุษจีน
เมื่อกี้ ฝากก่อน มีงานตรุษจีนนะคะ
อาทิตย์หน้านะคะวันที่
อ่า
12 ถึง 16 กุมภาใครเหงาๆก็มาเที่ยวเล่นได้
อืม อ่า
จะบอกว่า ในงานน่ะมีตรวจดวงชะตาตรุษจีนนี้สายมูต้องมาเลยบอกเลย
โอ้ อ่าฮะ
เปลี่ยนเบอร์ว่าจะเปลี่ยนเบอร์มงคล
อืม
ปีนี้ต้องเบอร์มังกรแล้ว เพราะว่าแบบว่า
อ่า
ปี 64 ชีวิตต้องดี เบอร์มังกรต้องมา
ใช่ชีวิตต้องรุ่งต้องปัง
เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนในเบอร์เปลี่ยนเบอร์ในงานนี้แหละงานตรุษจีนนี่แหละ12-16 กุมภาที่ชั้น G นะ
ใช่ แล้วก็ อาหารแล้วก็เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามา มีจุดถ่ายรูปเยอะมากสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะฮะ
จริงเหรอ ไปเลยไหม
ใช่ ก็ต้อง
เอาคนดีไปด้วยไม่หมดเวลาหมดชั่วโมงหรือยัง
แป๊บหนึ่งยังเหลืออีก12วินาที
10 9 8 7อ่ะงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะคนดีมา
<laughs> อ่ะ อ่ะ โอเค
คนดีมาอยู่ตรง
มานี่เร็วมานี่เร็ว
คนดีมาอยู่ตรงนี้
เออเขา ถ้าให้ความร่วมมือหน่อยครับ
คนดีมาอยู่ตรงนี้
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้
อ่ะ ไปก่อนนะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ
อ่า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย